สวัสดีค่ะ ปา SAMDESIGN นะคะ รีวิววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงชุดยูนิฟอร์มในรูปแบบเสื้อช็อปแขนยาวสำหรับลูกค้าที่สนใจทำชุดยูนิฟอร์มให้เข้ากับลักษณะงานของลูกค้าในแต่ละวันนะคะ ซึ่งมีลูกค้าสอบถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะว่าทำงานในลักษณะนี้กับเครื่องจักรแบบนี้ เราควรใช้เนื้อผ้าแบบไหนให้เหมาะกับการทำงาน วันนี้จะมารีวิวผ้า Comb Twill นะคะ เสื้อตัวนี้จะเป็นของบริษัท LCB1 ซึ่งเราต้องขอขอบพระคุณลูกค้าท่านนี้มากนะคะ เรามาบอกคุณสมบัติผ้าตัวนี้ก่อนเนาะ ผ้า Comb Twill ตัวนี้นะคะ เป็นผ้าที่ไม่ได้หนามากเหมาะกับทุกงาน ผ้าก็ซักไปนานอย่างเงี้ยค่ะ นุ่มใส่สบาย แต่ว่าไม่เหมาะกับสะเก็ดไฟนะคะ ตัวนี้รูปแบบของเราก็จะเป็นนี่ เสื้อช็อปแขนยาวในลักษณะนี้ ซึ่งแถบสะท้อนแสงเราก็ลูกค้าต้องการที่จะให้เห็นได้ชัดๆก็คือจะมีทั้งหน้าหลัง รอบแขนอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมี ปากชิ้น arm safety ติด ในแบบนี้ รูปแบบอันนี้ลูกค้าสามารถ บอกเราได้นะคะ ว่าต้องการกระเป๋าที่จะเป็นกระเป๋าเจาะแบบนี้ข้างลำตัวกระเป๋าแปะมีปากแบบไหนหรือว่าด้านหลังอยากได้เป็นสกรีนเราสามารถทำให้ได้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ กระดุมของเราเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ กระดุมของเราเป็นกระดุมทองเหลือง ถามว่ากระดุมทองเหลืองโอ้โหทำไมสีเก่าจังกระดุมทองเหลืองดียังไงนะคะ กระดุมทองเหลืองของเรานั้นเป็นกระดุมทองเหลืองแท้ไม่ขึ้นสนิม ไม่ขึ้นสนิม ทีนี้ลูกค้าก็จะสอบถามว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่ากระดุมทองเหลืองนี้จะไม่ขึ้นสนิมจะทดสอบยังไงว่าจะเป็นของแท้นะ นี่ค่ะเราจะมีแม่เหล็ก ถ้าแม่เหล็กตัวนี้ดูดตัวกระดุมติดนั่นคือของปลอม นั่นคือของที่ถ้าเราใช้ไปมันจะเป็นเหล็กคือว่าใช้ไปนานๆโดนน้ำโดนอะไรเงี้ยมันจะขึ้นสนิม แต่ตัวนี้นะ แม่เหล็ก กับตัวกระดุมทองเหลืองนะคะ มันไม่ติดนะคะลูกค้า เห็นไหมมันไม่ติด ก็คือว่ากระดุมทองเหลืองของเราเนี่ย คัดสรรคุณภาพมาอย่างดีใช้ไปนะคะสักกี่ครั้งก็ไม่ขึ้นสนิมแน่นอน อย่างเช่นเดี๋ยวให้ดูภาพกันง่ายๆเนาะตัวนี้จะเป็น ลูกแม็กนะ ก็คือลูกแม็กมันเป็นเหล็กนะคะ ถ้าเราเอาแม่เหล็กเนี่ย จุ่มลงไปเนี่ยถ้าลูกแม็กติดขึ้นมา เดี๋ยวดูนะ เห็นไหมคะ ตัวนี้มันเป็นเหล็กก็คือว่า ถ้ากระดุมเป็นเหล็กแบบนี้เนี่ย ยังไงซักไปเนี่ยขึ้นสนิมแน่นอน เพราะฉะนั้นเราการันตีได้เลยว่าของเราใช้เป็นกระดุมทองเหลืองแท้ไม่ขึ้นสนิมแน่นอน และแถบสะท้อนแสงนะคะของ 3M คุณภาพดีนะคะ ตอนกลางคืนเห็นชัดมากตัวแถบสะท้อนแสงนี้ ใส่กลางคืนในที่มืดๆที่จะต้องมี รถผ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเห็นได้ทันที เดี๋ยวให้ดูรูปแบบเสื้อกันใหม่เนาะ นี่ค่ะ อันนี้ด้านหน้านะคะ ซึ่งของเรานะคะของ Samdesign จะไม่ได้มีแค่ เสื้อโปโลเสื้อคอกลมหรือว่าหมวกเราจะมีชุดยูนิฟอร์มตัวนี้ซึ่งจะเป็นมีทั้งชุดหมีเสื้อช็อปแขนยาวแล้วก็กางเกงพนักงาน หากลูกค้าสนใจนะคะสามารถทักมาสอบถามได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะคะเหมือนเดิมเลยไม่ว่าจะสนใจเป็นเสื้อโปโลคอกลมหรือว่าชุดช็อปสามารถทักมาสอบถามเราได้ค่ะเราจะมีข้อมูลดีๆนะคะแนะนำให้ลูกค้าได้ทราบกันวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ